วันี้พี่น้องหมดสู่ผูสู่คนเนาะตอนนี้เบาสอนอยู่ที่บ้านหนองบกเมืองหนองบ ốc, แกแขวงขมวนทีนี้กําลังจะเดินทางไปคนลลหาดเสียงดีพี่น้องสิพาเขาสิพาพี่น้องเขาไปเบิ้งบุญพี่ไม่เล่าเนาะอยู่ที่หาดเสียงดีแต่ว่ายังพันหอดมือเป็นทางการเท่าเนาะมือเป็นทางการนะคือวันที่สิบสี่สิบห้าสิบหก วันนี้เป็นวันที่สิบสามพี่น้องเลยคือวันวันเสาร์าวันวันอาทิตย์นยเนาะแต่ว,ว่าเพิ่นเริ่มลิ่นก่อนแล้วพี่น้องเลย,ยทีหาดเชียงดีหาดดังในตำนานมเมืองหนองบกแผงข้าม่วนเพิ่นลิ่นทั้งสองฝากฟังเนาะทั้งฟังบ้านหาดเชียงดีแล้วกับบ้านน่ะแกงพวกสีปฏิตามครับส้มเมืองบรรยากาศน้ำขันนอพี่น้อง อดแล้วหาดเสียงดีพี่น้องเลยหาดดังในตำนานเนเริ่มมีพ่อค้าไหมค้าะมาขายเครื่องขายอาหารกันจินแล้วทางลงอาจจะเป็นทางลงเด้ทางลงหาดเสียงดีไปซื้อแม่นไปพลัดทางหนงสังมงหาดไซฟองออกส่นาวาง อน,นี่เป็นบอนป่าขลุดได้พี่น้องกันเริมมีคนมาขายเครื่องแล้วอันนี้เป็นทางลงทาเหือบักไปฟังบ้านแกงโพสีคนยังหคันหลายมาเนียวันที่1 3ฟังบรรยากาศฟังบ้านหาเชียงดีเริ่มมีพอค้าไม่ค้ามาขายเครื่องแล้วตอนนี้ พามาขายเครื่องแล้วตอนนี้นี่เป็นเท้าบา้าข้าไปฟังบ้านแกงโคสีน้าลายพี่น้องเลยคนยังพันลายบาดใจเนาะวันนี้เป็นวันที่13พี่น้องเลยเมือ่อน14 15 16หมดละคนสีเริ่มลาย น้ำกับโบเรื่องพอบานใดเนาะระบานเทียงหัวเข่าสบายดีถ่ายชิพไดยมาโดดระเบ้อมาระเบ้ ไปฟังนี้เลยที่เมื่อทระแก่งม้อ่อฮาวมัน,นื้นยหมดแลลวหลอเบิง่งบรรยากาศทางฟังหัดเชียงยีจักน่อยจึงขามไปทางบ้านแกงโพสีเนาะคุณสาวกลายอยู่ไรฟังนี้กะน,น้ำมันขึ้นพี่น้องเลยน้ำเซขึ้นยิงกับบอลได้เลิกดอก phần nha nó cảm giác là tố ma trên tuyệt vời thế kia nó cho hàng đấy แกงโฮซีพี่น้องเลยมีฮานสาวละมงิมีเฮอรบักคนทรงผู้โดยสารนอ้องข้ามไปข้ามมาอ่าในแต่ละมือเพื่อใจะเศร้าหาแรงพี่น้องมือวันที่14 15 16สิหผลหลายแย่นอนพี่น้องเลยมื่อกี้เป็นมือเมื่อกี้ยี่สิบสาม คนยังว่าลายว่าก่อปันใดเหรอ ไปฟังวันแค้มปูซีก่อนเนาะพอดีเงือบปากกำลังมาฮอนตอนนี้ สามองค์ในสามองค์ อาารไายเครื่องอาหารไทยอาหารเครื่องเรืองพี่น้องบรรยากาศเริ่มคึกคืนแล้วอยู่ที่ฟังบ้านแกงโพสีฝั่งนี้มีหารสารวละมงพี่น้องเลยตอนนี้กำลังแดดอยู่เนาะสาวละมงบ้านทาคามเนาะไม่ใช่คนไลเพิ่อทำเอสวันที่ที่นะกำลังมวนพี่น้องตอนนี้ พี่น้องท้าแขกอ่าบางวันพี่น้องมาจากพุ่งซลีมาแสนนั่งแหน่แสนกีบเลยเนาะอ่าพี่น้องพุ่งซลีอ่ามาแยงเลือดเลืองอ่าวันเล่าของพุ่งซารีหัวพันโดนเนาะอ่าไม่ติดมาน้ำพี่น้องพุ่งซารีหัวพันเอาเอาเอาตัวเราเป็นม้วนเอาให้เายไนกี่ดา คืคืนมวลเสื้อลาพี่น้องเลยสองฟังอาเสียงดีครับแก้งโพสีเปิดเริ่มเปิดจะกแปดมงเช้าหาหกมงแรงเ้อพี่น้องเลยเป็นบรดกลางคืนบร,ร,นบร,รเดเปิดเนาะเป็นห่วงยันยความปลอดภัยต่างๆครับล่ะมาลินมามวลมาเที่ยวได้พี่น้องสงการนี้เราว่าปีไม้ลาวปีนี้เนะาะอาจเชียงดีแก้งโพสีเมืองหนองบกเม,มืองไซบุรีคำมวลสวรรค์เกตมวลยางแน่นอนอยู่ฟังนี้ มีวงดนตรี b ีเคอ i ดิโอนะครับประกันความมวนโดยเบาวกลางคนโก้เนาะมีสาว้ำวงปิดฮันหรือเปล่าปิดหรือเปล่าไ่นวะ เก่งในแก๊งเทมปมันงเจอโจเจสิยนเอวเอาตแซ่บเลยเอาตรงไรเนี่เอาตรงไปเลยอันสิผ่านผู้ขึ้นกระยี่หอร้องเถ่อนอย่างนี่แน่บ่เอาปเปิดเลยเอาอันนึง นีเพิ่นปิดตู้ปิดเื่องเสียงนะเนาะพกมงแงเพิ่นให้ปิดเมื่ออื่นต่อไม่วันนี้เป็นมือทำอิดวันที่สิบสามยังสิบสี่สิบห้าสิบหกพี่นะ้องมาลินมาเที่ยวได้เดินสงการหาเสียงดีทางฝั่งบ้านหาหาเสียงดีแล้วกับบ้านอาแก้โพสีขามมาได้เนาะมีเฮือบักบริการขามฝั่งแต่เสาหาคำ เพน้องมอเนี่ยบอสอนขออนุญาตพี่จินีในวัยสานีก่อนเนาะคิิหนาพบกันไหมพี่น้องสบายดีปีไหม